สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะทำการรีวิวเกมไม่ไม่ใช่วันนี้เราจะทำการสร้าง Minecraft เอ้ยไม่ใช่วันนี้เราจะทำการเอาชีวิตรอดกับน้องวันวาน้องวันวาเนาะ
ค่ะ
โอเควันวาเดี๋ยวจะกำลังเข้าเซิร์ฟวันวานะแล้วไหนเนี่ยเซิร์ฟวันวาอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังโหลดอยู่ค่ะ
นั่นเหรอครับพี่เชษก็กำลังรอมาเลยนะเนี่ย
ได้แล้ว
โอเคพี่เชษก็เห็นแล้วโอเค
เจอ เจอต้นเห็ดด้วยอ่ะ
โอ้โหนี่มันที่สร้างบ้านชั้นดีเลยนี่นะ งั้นเราไป สร้างบ้านกันเถอะ
หนูเจอเห็ดด้วยน่ะ
อือฮึเดี๋ยวตัดต้นไม้กันก่อน
ชอบโอบขาวอ่ะ บ้านหนูอะ
อ่าตอนนี้เราต้องทำการตัดต้นไม้กันไปก่อนนะครับเนี่ย
เพื่อน
ชึบ ชึบ โอเคครับตอนนี้มันวาก็สร้างบ้านได้ส่วนหนึ่งส่วนผมก็สร้างบ้านได้แค่นี้นะฮะซึ่งมันวาก็ ซึ่งตอนนี้ก็ตอนกลางคืนนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าจะผจญภัยกันยังไงต่อดีนะครับเนี่ย ได้พี่ฉัดเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหม
ไม่ได้
เหรอไม่เป็นไรหรอก
บอกแล้วไงว่าบ้านใครบ้านมันอะ
งั้นเหรอ
โอ๊ยพี่ว่าจะจะวางลาวามาทำบ้าอะไรเนี่ย ไอพี่บ้า
โอ้ยของเพียบเลยของเพียบโอ้ยของเพียบอ้า
พี่ว่าจะจะบอกไอ้เด็กไอ้เนี่ย
โอ้เดี๋ยวพี่เฉิดกบไปแล้วพี่เฉิดกบไปแล้วพี่เฉิดกบไปแล้ว
หนูกบ
กบแล้วกบแล้วกบแล้ว
หนูกบไปเองนะฮะไอ้บ้า
พี่เฉิดกบแล้
หนูเป็นคนกบปังอ่ะไอ้บ้า
ว โอ้พี่เฉิดขอโทษ โอ้พี่เฉิดพี่เฉิดปิดแล้วไม่ไม่ cast แล้วไม่ cast แล้วเดี๋ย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 ว cast มาอีกรอบเดี๋ยว cast มาอีกรอบพี่เฉิดขอโทษพี่เฉิดขอโทษ พี่เฉิดขอโทษ
ไอ้พี่บ้าไอ้บ้าขอโทษ
โอ้ยของเพียบเลยอุ้ยบ้านไฟไหม้บ้านไฟไหม้
ว่าที่หนูเล่ามาตั้งนาน พอเดี๋ยวหนูได้ไฟเช็คหนูจะเอาคืน ไอ้พี่บ้า แม่ หนูอยากตาย หนูอยากไม่อยากให้พี่มาอยู่ที่บ้าน อยากให้พี่ ไปตายซะไป
เอ้ยมาอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเจอซอมบี้ มาหนีไปไหนอะ มันว่าหายไปแล้ว เออ โอ้ยเราหายไปลงไปในถ้ำอีกแล้วมองอะไรไม่เห็นเลย เออไอ้เนี่ย
ไอ้พี่หนูจะ พี่หนูจะหาเว้นมาแล้วนะหนูไอ้พี่มาจัดเนี่ย
โอเคครับพี่อยากขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะสำหรับเกม Minecraft นะฮะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe และแชร์ด้วยนะครับ